อย่างภาษาอังกฤษไผ่ได้ไหม
ได้
มะม่วง
Mango
Yellow
อ้าวฮะ
เอาจบแล้ว
สีเหลือง
Yellow โอ้โห
อินทผลัม
อินบัฟฟาโลไม่ใช่ละ
มาจี
มาจี ท่านครับท่าน
อ้าวพี่ผมได้ยินว่าขอสี่
ขอสี่เลยทีเดียว
ใช่
ขอสี่เลยนะอย่าว่าขอสี่
ท่านครับท่านมันได้ยินอื้อๆเลยมั้ง เอา เดี๋ยว
ปวดขี่ปวดขี่
ปวดขี่แล้วปวดขี่แล้วไปขี้ก่อนนะ ไผ่ไปที่ไผ่
กูปวดขี่ ม้าสี่
อาซีแม่มึง
พี่จ๋าน้องคิดถึงพี่จังน้องอยากไปดูหนัง
พี่ก็เช่นเดียวกัน
ดูเสร็จน้องคิดถึงพอดีนะจะกินสุกี้
พี่ก็เช่นเดียวกัน
MK พิซซ่าดันกินน้องจะกินอยากกิน
พี่ก็เช่นเดียวกัน
กินเสร็จน่าจะไปซื้อของน้อยไปร้านทอง
พี่ก็เช่นเดียวกัน
ไม่เล่นแม่งนะไอสัตว์
มึงก็ไม่บอกกูนะอ่ะถ้างั้นหยุดนะ1 2 3เหมือนทางนี้จะไม่เคยมาเลยแฮะ <laughs> ไอ้กูพูดผิด เลยแฮะ ดูเหมือนว่าทางนี้ฉันไม่เคยมาเลยแฮะ ป่าช้าไปทางนี้ใช่ไหม ไปดีกว่า1 2 3ได้ที่ฉี่ล่าง ตรงต้นไม้แม่มเลย เจ้าที่เจ้าทางไม่มีหรอก <laughs> เพราะฉันเนี่ยแหละเจ้าที่ <laughs> โอ๊ย เอาใหม่เอาใหม่1 2 3ไปฉี่เสร็จละ ใครมาพูดอยู่ข้างหลังวะเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวนะ
ทำยังไงให้มันเหมือนนกแก้วดีนะ
Test ครับ test
ตอนนี้คือทุกคนนะครับ
เอาไงดีวะ
test
ที่พี่แชมป์เดินไปเดินมาคือพี่แชมป์กำลังคิดอะไรอยู่นะครับไม่ใช่ว่าพี่แชมป์ว่างนะ
<laughs> ใช่ใช่แป๊บนึงนะโอเคเฮ้ย
โอ้ยกินข้าวบ่แซ่บเลยอยากได้อีกเอาอีกเอาอีกได้บ่อยากกิน ติดคอทำไมเนี่ย
1 2
โอ้ยกินข้าวบ่แซ่บเลยอยากกินอีกขอกินอีกได้บ่อยากกินเอาหิวอีหลีได้นี่นะขอกินอีกแน่เนสโกะ อยากกิน
กระดอกกระเดีย
อยากกินข้าว
อีกรอบหนึ่ง
โอ้ยหิวข้าวอยากกินอีกเนซุโกะอยากกินอีกเนี่ยบ่อิ่ม
เนซุโกะเนซุโกะอย่าให้มันบ่นมากไปทำไปไปทำให้มันหน่อยโอ้ยน่ารำคาญ
แต่ตอนแรกลุงจะของน่ะจะของน้ำเลยครับแต่ว่า ลุงว่าของน้ำมันมีคนอยู่คือผมนั่งขี่อยู่ ลุงก็เลยไปย่องนอกอ่ะ
เอ้าเฮียมึงตกลงมาตายไหมอ่ะ เออคือเอาจริงๆ <laughs> เอาจริงๆเอาใหม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถอยหลังมา
เฮ้ย
เอาจริงๆเฉยเลย
เพลินเพลิน
หนึ่งสองสามเอาจริงๆนะฉันว่านะ เอาจริงๆนะฉันว่าเนซึโกะมาเนี่ยจะทำให้เราลำบาก เปล่าๆนะ
อืมจริงจริงแกพูดอีกก็ถูกอีกอาละ
เนซึโกะป้องกันตัวเองเป็นไหม
ได้ฉันป้องกันตัวเองได้นะ
จริงเหรอ
จริงหรือเปล่า
โอเคทีนี้ควักดาบมาควักดาบมา หนึ่งสองสาม
น้องอยากเล่นคาถามากเลยเอ้ยทำไมไม่ได้นะ
หนึ่งสอง action ไอ้เดี๋ยวค่อยควักหนึ่งสองสาม เอาดาบอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นะ
หนึ่งสอง
งั้นฉันไปแล้วนะฉันนัดหมอนวดเอาไว้
หมอนวด มีอะไร มีอะไรเหรอแชมป์ คือ ลุงจำได้ไหมครับตอนนี้ผมขอไปฉี่ จำได้ ก่อนหน้านี้เนี่ยหนึ่งสองสามคือ ก่อนหน้าหนึ่งสองสามคือตอนนี้ผมคือตอนจังหวะที่ผมกำลังจะฉี่อ่ะผมเจอบ้านบ้านหนึ่งครับอยู่ ใกล้ๆกับ ริมชายหาด กูเลยก่อนอ๋อเหรอสวยไหม มันเป็นบ้านของพ่อมดนะครับ ฮะบ้านของพ่อมดเหรอ แล้วทีนี้พอผมพูดเรื่อง Diamond King เขาจะฆ่าผมมาครับ ใครจะฆ่าแกวะ ไอพ่อมดคนนั้นนะครับแล้วผมก็หนีมาได้ วันนี้ผมว่าจะไป อีกสักรอบนึงอะครับ ไปทำอะไรล่ะแชมป์ฮะ คือเขามีเวทมนต์ด้วยแล้วผมก็แบบ อยาก หนึ่งสองสาม คือผมอยากจะไปแก้แค้นนะครับ คือผมหนีมาหางจุกตูดเลยลุงช่วยไปกับผมได้ไหม ไปดิไป หนึ่งสองสาม
อ่ะท่านอาจารย์ครับ ทำไมท่านอาจารย์ถึงต้องฆ่าเขาอะครับคุณแชมป์ก็เป็นคนดีมากเลยนะครับ
อ๋อคุณแชมป์ของเจ้าเนี่ยเขามี Diamond King ฉันเคยบอกเจ้าไปนานแล้วว่า ฉันเนี่ยต้องการ Diamond King อ่ะ
อืม คุณแชมป์ครับถ้าคุณแชมป์มี Diamond King คุณแชมป์ก็ให้
เสียงในบ้านไม่ได้เลยหนึ่งสอง action
มันตายไหมเนี่ยตายเป็นไหมเนี่ย
เฮ้ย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 อย่ามายุ่งกันอย่ามายุ่งกันสโกอย่า
โอเค มาพี่มาเอาใหม่เอาใหม่
ผมพูดว่าไง
ได้ในรอบหลายปี
ได้ในรอบหลายปี
โอ้ครับผมถ้างั้นเอางี้แครอทไปเที่ยวกับฉันไหม
ไปครับ
ถ้างั้นผมขอยืมตัวแครอทไปเที่ยวหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเอามาคืน
ตกลง
<laughs> เฮ้ย มานี่นะ เอามึงไม่ฟังเลยมานี่นะคือหมายถึงอะไรล่ะหนึ่งสองสาม มานี่นะเจ้าแครอทเฮ้ยฉันจะตีแก
ฮึบ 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 อึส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 
โอเคต่อ
โอเคพี่
เริ่มเหนื่อยแล้วเดี๋ยวผมมาคิด
มึงพูดทำไมเหอะ
ฮึบฮ่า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 ฮึบ ฮึบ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 
เฮ้ยมันเสียมึงนะอันเนี้ย
ฮึบฮ่า
อ้าวไอ้สัส
พี่ ไอ้เหี้ยมาดึงเลือดออก
อ๋อ
พอว่า คุณหนูเจซีกู
อะไรคือมาคือว่าเลือดออกไปทำยังไงเนี่ยการลิ้นตัวเองแน่เลย
เออ <laughs> เหี้ยแล้ววะเนี่ย
กันลิ้นตัวเองเลือดออก
ถ่ายบูลลี่ ถามคนที่ใครถ่ายเบื้องหลังมันไม่มีนะ
ผม
โอ้ยตีนโอ้
ปัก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 โอเคโอเคโอเคตามนี้
พูดว่าอะไรนะพี่ลืม
เฮ้ยทำไมหัวหมุนตลอดเวลา
อุ้ย360 องศา
ทำไมอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
เออพี่ครับโอ้โหพี่ มัน360 องศาเลยพี่ ผมเป็นเหมือนกันพี่ครับไม่ใช่พี่คนเดียว
เฮ้ยทำไมวะ
ฮึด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 
ไม่ได้